เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2556 ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 31 จังหวัดพะเยา ได้ให้การช่วยเหลือแก่เด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจน และขาดแคลนทุนทรัพย์ ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา โดยได้ประสานกับโรงเรียนบ้านป่าคา ตำบลแม่ปืม โรงเรียนบ้านป่าตึง ตำบลแม่ใจ และโรงเรียนอนุบาลแม่ใจ ตำบลศรีถ้อย สำหรับการมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือให้แก่เด็กและเยาวชนในครั้งนี้ นายธนู ธิแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 31 จังหวัดพะเยา ได้ให้เกียรติเป็นผู้มอบ
ไม่ได้สอนหนังสือเลยนะ
นะครับอืม
เออโรงเรียนมันจะทำการบ้านคนเดียว
อืม
ทำเสร็จทำการบ้านแล้วยังเสร็จแล้วบ่เคยถามเลยจะบ่ได้บอกกันการบ้านนี่นะ แต่แกทำคนเดียวเสร็จหมดเสร็จหมดแล้วก็ คุณครูมาแต่อีจะไปทำเกินเปิ้นว่าจะทำได้เกินเปิ้นอีเนาะ จะจบก่อนเปิ้นทำเองบ่ได้สอนเลยเจ้า
อืมดีละ
เรื่องก็ง่ายตัว
ถ้าหนูตั้งใจเนาะ
แล้วก็ ตั้งใจเรียนหนังสือ
ตั้งใจอยากเป็นหมอเนี่ยนะครับคุณหมอต้อง ตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านเยอะๆนะหนูเนาะ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทั้งศูนย์นะครับ ที่ได้มาสนับสนุนทุนการศึกษาของละอ่อนนะครับ
ครับ
ในครอบครัวของผมก็ อาชีพก็ทำนานะครับ ก็รายได้ก็ พอได้อยู่แต่มันบ่สมดุลกับการรายจ่ายนะครับ